มาดูโจทย์ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าจงคำนวณหาแรงในชิ้นส่วน B C H C แล้วก็ CG ของโครงสร้างดังรูป อ่ะ เอาทีละอันก่อน B C ชิ้นไหน ชิ้นนี้ H C ชิ้นนี้ แล้วก็อะไรเนี่ย CG ถ้าเป็นผมนะ เจอโจทย์แบบนี้ ผมกินหมูก่อนน่ะ ผมกินหมู กินหมูก่อนคือ <laughs> ผมหา CG ก่อน ผมตัดจอยนี่ก่อนนะ มี660กิโลนิวตัน อันนี้มี GF อันนี้มี GH อันนี้มี GC <laughs> ซิกมา FY มีค่าเท่ากับ 0 GC ลบ 60 มีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น GC มีค่าเท่ากับ 60 กิโลนิวตันเป็น tension อ่ะ ผมได้ละ 1 อัน อ่ะ ทันไหมลูก GC ผมได้มาละ 1 อัน ทันไหมลูก อ่ะ ต่อไป ถ้าอย่างนั้นถ้าผมจะหาอีก 2 ชิ้นที่เหลือ ผมก็ตัด section ตรงนี้ โชว์เดะผมตัด section 1 1 นะครับ ผมก็ยังตัดแต่ยังหาไม่ได้ เพราะอะไรครับ ผมยังค้างการหา RAY RAX แล้วก็ RE นะครับผม ผมยังขาดการหานะครับผมการหาตรงนี้ เราทำยังไงดีนะครับผม ผมหาซิกมาโมเมนต์ที่จุด A เป็น 0 โอเคไหม มีอะไรหมุนทวนอะไรหมุนตาม RE หมุนทวนเข็ม RE คูณ 20 อะไรหมุนตามลบ 30 คูณ 5 ลบ 60 คูณ 10 ลบ 30 คูณ 15 มีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น RE ของผมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย 60 คูณ 10 RE มีค่าเท่ากับ 60 กิโลนิวตัน เพราะฉะนั้น RAY ก็ 60 กิโลนิวตัน หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไร ก็ถ้าเราต้องแยก 2 ฝั่งใช่ไหมครับผม ก็แยกออกมาเป็น เนาะ อาจารย์แยก 2 ฝั่งนะลูก มีอะไรบ้าง อันนี้ดึงลง 30 อันนี้พุ่งขึ้น 60 อันนี้ออกมาเป็น BC HC HG แล้วก็ ลากสีแดงมา อันนี้เป็นจุด C โอเคไหม ถ้าดูอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ ก่อนนะ อันนี้เป็นจุด H อันนี้เป็นจุด C ถ้าดูอีกฝั่งหนึ่งล่ะลูก อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรูปไหน รูปนี้ RE พุ่งขึ้น 60 พุ่งลง 30 พุ่งลง 60 นี่ก็จะเป็น GH CH CB ซึ่ง มันก็จะมาเป็นจุดรวมกัน อันนี้ก็จะเป็นจุด G โอเคไหม จริงๆผมก็มองแค่ฝั่งนี้ มองแค่ฝั่งนี้ก็พอ มองแค่ฝั่งนี้ อันดับแรก ถ้าผมมองตรงนี้นะครับ ผมใช้ตัวนี้ ผมมองโมเมนต์รอบจุด S ซิกมาโมเมนต์รอบจุด H มีค่าเท่ากับ 0 มุมจุด H นะ มีค่าเท่ากับ 0 อะไรบ้างผ่านจุดหมุน มีนี่นี่ผ่านจุดหมุน ตัวนี้กับตัวนี้ อ๋อ เหลือแค่ สีอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับผม ซิกมาโมเมนต์รอบจุด H มีค่าเท่ากับ 0 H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  มีค่าเท่ากับ 0 นะครับผม เรามี โมเมนต์ตามลบ 60 คูณ 5 แล้วก็ลบ BC คูณ 4 มีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น BC มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ BC มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ 60 คูณ 5 หาร 4 ได้ ลบ 75 กิโลนิวตัน เพราะฉะนั้น BC มีค่าเท่ากับ 75 กิโลนิวตัน จากสมมุติเป็น compression แต่จริงๆมันคือ เอ้ย จากสมมุติเป็น tension แต่จริงๆมันคือ compression นะครับผม หลังจากนั้นผมก็เอาต่อนะครับผม หา HC ผมก็ทำไงดี HC เหลือแท่งไหนเนี่ย แท่งนี้ใช่ไหม แท่งนี้ใช่ไหม แท่งนี้ เหลือแท่งนี้ สีแดง สีแดง เหลือแท่งนี้ แท่งนี้ แท่งนี้ทำยังไงถึงจะได้ อ๋อ ก็แตก HC สิครับ นี่ก็เป็น ถ้ามุมนี้เป็นมุมเซตา อันนี้ก็เป็น HC cos เซตา อันนี้ก็เป็น HC sin เซตา อ๋อ ผมก็ใช้สมการ ซิกมา fy เท่ากับ 0 เรารู้ว่า 60 บวก HC sin เซตามีค่าเท่ากับ 0 โอ้แล้วไอ้ sin เซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เซตาใช่ไหม อันนี้ 5 อันนี้ 4 ระยะทางตรงนี้เท่าไหร่เอ่ย ไม่ได้ 3 นะครับ มันไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากที่เป็น 3 4 5 นะลูก อันนี้ก็จะได้ออกมาเป็นรากที่ 2 ของ 4 กำลัง 2 บวก 5 กำลัง 2 ได้เท่าไหร่ลูก รูท41 6.4 อันนี้ได้ออกมาเป็น 6.40 ใช่ไหมครับผม ไซน์เซตาผมต้องหาก่อนนะ ไซน์เซตาตัวนี้นะ ไซน์เซตาข้ามส่วนฉาก ข้ามส่วนฉาก ไซน์เซตา4ส่วน 6.40 คอสเซตาชิดส่วนฉาก 5 ส่วน 6.40 เราก็จะได้ออกมาเป็น 60 บวก HC ไซน์เซตา ไซน์เซตาเท่าไหร่เนี่ย 4 หาร 6.40 มีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นผมก็จะได้ HC ออกมามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 60 6.40 หาร 4 ได้ลบ 96 กิโลนิวตัน เพราะฉะนั้น HC มีค่าเท่ากับ 96 กิโลนิวตัน แต่ว่าเป็น compression นะครับผม นะ 96 กิโลนิวตัน แต่ว่าเป็น compression จริงๆ เรื่องพวกนี้นะครับ อาจารย์อยากให้เด็กๆ เนี่ยต้องลองฝึกนะครับ เด็กๆ จะดูอย่างเดียวแล้วก็ไม่ทำไม่ได้นะลูก เดี๋ยวถ้าไปถึง
อาจารย์ครับ
ครับลูก
6.4 มาจากไหนครับ
6.4 มาจากรากที่ 2 ของ 5 กำลัง 2 ของรูปตรงนี้ลูก อาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์ shading ดีกว่า เนี่ยครับลูก เห็นไหมถ้าอันนี้เป็นมุมฉากใช่ไหมครับผมรู้ว่ามุมนี้คือมุมเซตาใช่ไหมลูก 5 กำลัง 2 บวก 4 กำลัง 2 แล้วถอดรูทจะได้ออกมาเป็น 6.40 ครับ หรือว่าเด็กๆจะหาเป็นมุมเซตาแล้วก็ใช้แทนก็ได้ใช้ไซน์ตามนั้นก็ได้นะลูก ได้ไหมครับ ลองดูนะครับผม